โครงการประเพณีสงกรานต์นะคะในปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ณ บริเวณ
เอกวรวุฒิชัยเจริญนะครับท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธร จังหวัดระยองครับ ครับ
รวมถึงท่านสมาชิก ณ บริเวณที่นี้
ครับรวมทั้งท่านผู้บริหารสถานศึกษานะครับ
โหทุกปีหลายๆท่านรอคอยพวกเราเองก็รอคอยเช่นเดียวกันสถานการณ์ไม่คงที่แต่เทศ
ชิศิชลานะครับที่จะสืบสานประเพณีวัฒนธรรมเราอย่างต่อเนื่องนะครับกิจกรรมนะครับเราไม่จัดนะครับแต่กิจกรรม
ค่ะ การประจำวันพฤหัสบดีงานของประเพณีในสงกรานต์ความสุขและงาน
นะครับในการหล่อเททองเมื่อวันที่ 18 เมษายน 2508 นะครับ
ค่ะต้องบอกว่า เราได้ พระพุทธอังคีรสพระราชาสิงห์ปฏิมาบรมโลกนาถระยองประชาราษฎร์อรุณประปีเราจะมีกิจกรรมตรงนี้แล้วก็เปิดหอพระพุทธอังคีรสให้ทุกท่านได้ทำการสักการะ
ก็ในวันเวลาปกตินะครับก็มา วันมหาสงกรานต์ตรงกับวันจันทร์
ค่ะ
ก็จะชื่อหนึ่งคนหนึ่ง
ถูกต้อง
ไล่ไปเรื่อยถึงวันอาทิตย์
ถูกต้อง
ประเพณีนี้ ให้อยู่กับ เราท่านทั้งหลาย ก็วันนี้ ขึ้น ถ้าไม่ล้างหน้าหน้ามันจะเศร้าหมอง ดังนั้นคนเนี่ย เอาน้ำ
โม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันครับเรียนเชิญทุกท่านด้วยความเคารพครับ ครับจากนี้นะครับหลังจาก ได้ วันสงกรานต์ด้านล่างครับรอสักครู่นะครับด้านล่างรอสักครู่ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวให้ด้าน
ชนะเอี่ยมแสงพร้อมด้วยท่านนายกเทศมนตรีนครระยองท่านวิชิตศรีชลานะคะและพร้อมด้วยท่านผู้บริหารของเทศบาลนครระยองนะคะในช่วงระยะเวลา